สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้จะมาทำคลิป Post Review ของ Galaxy A55 5G นะครับ ก็เป็นมือถือ Mid Range ของเจ้าตลาดอย่าง Samsung นะครับ ที่เปิดออกมาด้วยราคา 15,999 พร้อมโปรโมชั่น Up Mem ก็ Up Mem ในช่วงตั้งแต่เปิดตัวประมาณ 12 มีนาประมาณนั้นถึงสิ้นเดือนมีนาปี 67 นะครับ ตอนนี้เนี่ยอัดวิดีโออยู่วันที่ 21 มีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีก 10 วันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าประทับใจ ก็ลองไปดูที่หน้าร้านแล้วกัน ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาชมดีไซน์เร็วๆก่อน ก่อนที่จะพาถึงรายละเอียดของการใช้งานที่เราใช้งานมาแล้ว 1 สัปดาห์นะครับอ่ะเรื่องดีไซน์ผมขอแกะเคสนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะมีฟิล์มอยู่นะ เพราะฉะนั้นถามว่าเพียวๆไหมก็ตอบงี้ว่าไม่ เพราะเราไม่ได้แกะฟิล์มขอบๆออกนะครับ อ่ะ ด้านหลังเนี่ยผมติดฟิล์มของยี่ห้อเจ้าตลาดนะครับ ที่เป็นกระจกด้านหน้าเขาแถมมาให้ ก็จะมีความแบบ มินิมอลมากขึ้นนิดนึงตรงที่ว่ามันจะไม่สะท้อนมันจะเป็นสีแบบด้านๆไปแล้ว เพราะว่าอันนี้คือฟิล์มแบบ ด้านๆนะครับ เป็นผิวทรายไหมก็ไม่ใช่อ่ะคือเนี่ยประมาณเนี้ย พอเห็นนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่มองด้านหลังแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยมันราคาแพงขึ้นคือกล้องนะครับเขาไม่ใช้พลาสติกที่เป็นสีเลียนแบบโลหะเลียนแบบอลูมิเนียมแบบที่ S23 FE หรือว่า A54 ใช้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบ นี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Circle 3 Circle ที่เราคุ้นชินกันใน A54 นั่นแหละ ใน S23 FE นั่นแหละนะครับ แต่ว่า เขาจะ มีเรื่องของการเล่นสีนะครับ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึง มีเรื่องของการเล่นสี คือ ขอบด้านในนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง อันนี้สีฟ้าใช่ไหม ก็จะเป็นขอบฟ้าแล้วก็จะเป็น Circle อีกอันหนึ่งที่ล้อมรอบตัว Circle สีโลหะนะครับ ก็จะเป็นสีดำทำให้มันดูมีมิติมากขึ้น มันดูแพงมากขึ้นนะครับ ถามว่า A35 ต่างไหม ต่างนิดเดียว ดีไซน์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ต่างกับ A35 จริงๆคือขอบโลหะ ขอบเฟรมตัวเครื่องนะครับที่ต่างกัน ถาดซิมในรอบนี้จะเป็นถาดซิมที่ รองรับ SD card ในช่องซิม 2 แบบไฮบริดก็คือซิม 2 คุณจะเลือกใส่ได้ว่าจะเป็น micro SD card หรือว่าจะเป็นซิม 2 นะครับ อันนี้ก็ยังรักษาตรงนี้ไว้อยู่ขอบคุณมากๆนะครับ ดีไซน์ขอบข้างนะครับก็จะเป็น โลหะที่ทำคล้ายๆเหมือนเป็นลายสแตนเลสขัดเงาขัดแบบเป็นลายทางนะครับ ทั้ง body เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ด้านขวาคือจุดที่เขาบอกว่าเป็น Key Island ก็คือจุดที่มัน โดดเด่นขึ้นมานะครับ เพื่อให้รู้ว่าเป็นปุ่ม นะ แล้วก็ข้อดีก็คือจับแล้วจะรู้สึกเวลาในกระเป๋ากางเกงในกระเป๋าเราเนี่ยจะรู้สึกว่าด้านนี้คือด้านขวา นะครับ ก็ มีข้อดีตรงนี้เหมือนกัน อันนี้ผมก็รู้สึกมันก็โอเคตอนแรกอะผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะดีเท่าไหร่ แต่พอเอามาใช้งานมันนูนกว่าด้านอื่นนะ คือจับแล้วรู้อะตรงนี้คือแบบมันเรียบๆนะครับ แล้วด้านนี้มันคือมันจะนูนกว่า นะ อันนี้ก็ทำให้เวลาเราแบบปฏิเสธสาย เวลาจะกดปิดเสียงในกระเป๋าเนี่ย ก็ทำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องล้วงมือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกงนะครับ อันนี้คือข้อดี ส่วนด้านหน้านะครับ ก็ ขอบจอจะมีความหนาอยู่ นิดหน่อย <laughs> ประมาณนี้ตามภาพ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ก็ตามความพอใจของแต่ละคนนะ แต่พอใส่เคสแล้วอ่ะมันก็โอเคมากขึ้นนะครับ ขออนุญาตใส่เคสนะ เพราะว่าตอนนี้กลัวว่ามือถือมันจะหล่นแล้วเป็นรอย อ้อยลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าขอบโลหะปัดลายตัวนี้ คือผมกลัวว่าถ้าใครที่ใช้เปลือยนะครับ หรือไม่ทันระวังเนี่ย ในตอนใหม่ๆผมแนะนำให้ใส่ เคสไปเลยนะครับ แต่ถ้าหาเคสไม่ได้ก็ไม่แนะนำให้แกะพลาสติกออก เพราะว่าจุดนี้ครับ จุดนี้เขาจะไม่มีตัวพลาสติกกันรอยมาให้จากโรงงานคือตรงโค้งตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดไปขูดโดนแบบลายขวางของโลหะ อันนี้เขาปัดแนวทางใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราขูดแบบนี้หรือไปโดนไม่ตั้งใจเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นรอยได้นะ เพราะว่าเคยเจอในมือถือบางรุ่นนะครับ ก็คือเป็นรอยแบบ ขวางเข้าไปเลยนะครับ มันอาจจะเป็นรอยถาวรได้ อันนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะ โอเคนะครับ ปลดล็อกหน้าจอกันนะครับ ให้เห็นว่าหน้าจอจริงๆเป็นยังไง อันนี้ผมเปิด iComfort Shield ขออนุญาตปิดนะครับ ขออนุญาตปิดนิดนึง โอเค นะครับอ่ะพาชมแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็บอกเลยว่ามันใช้งานดีมากๆนะในเรื่องของแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็น หาแบตเตอรี่ก่อนแป๊บนึง โอเค 1 วันนะครับ รอดชัวร์ๆ24 ชั่วโมง รอดชัวร์ๆอันนี้การันตีนะครับ จากการใช้งานของเราปกติที่ Screen on Time อยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะ ใครใช้ Screen on Time มากกว่า 5 ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะลดหลั่นลงไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ที่รู้สึกชัดเจนเลยนะครับใน S24 Series ที่เปิดตัวมาตอนต้นปี แล้วก็ A55 ในเครื่องนี้นะครับ คือการที่หน้าจอมันโชว์สีดำ ให้ตาเราเห็นน่ะได้ชัดเจนมากขึ้น ทุกคนเห็นในกล้องว่ามันดำสนิทเลย อันนี้ผมเปิดแค่ dark mode เฉยๆ ซึ่ง dark mode ปกติอ่ะมันจะไม่ขนาดนี้ มันจะแอบแบบเกือบดำ แต่ก็ไม่ดำแบบ ขนาดเนี้ยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มันดูสมจริงมากขึ้นนะ แต่ว่าสีอื่นก็จะไม่ได้ถูกเร่ง contrast ตามสีดำไปนะ อันนี้คือซอฟต์แวร์เขาน่าจะจูนเวอร์ชันใหม่มา และก็รวมถึงภาพด้วยนะครับ จะเป็นโทนเดียวกับ S24 Series ถ้าใครที่ชอบภาพใน S23 Series ชอบภาพใน A54 นะครับ อาจจะรู้สึกว่าไม่ถูกจริต อันนั้นก็ นั่นแหละ <laughs> มันเป็นตามนั้นนะครับ อาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึง อ่ะ กลับมาที่แบตเตอรี่นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเราเปิด Screen On อยู่ที่ 3 ชั่วโมง ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าน้อยเกินไปที่เราจะมาพูดคุยกัน ผมขอเอาวันที่มันเป็น 5 ชั่วโมงได้ไหม อ่ะ วันที่ 3 ของการใช้งานของเรานะครับ 5 ชั่วโมง เราใช้งานไป 77% ตลอดวันนะ ก็คือ 24 0 0นาฬิกาชน 0นาฬิกาเนี่ย มันยังไม่หมด ใช้แบตเตอรี่แค่ 77% นะครับก็ถือว่าน้อยนะ แล้วก็ วันที่ 19 ก็ใช้งานค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็พยายามอัดเกม บางวันอย่างวันที่ 20เนี่ยอัดเกมไปเยอะมากเลย เพื่อให้ Screen On มัน run มากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าเองนะ แบตเตอรี่เนี่ยผมใช้ไปแค่ 44% ซึ่งต้องบอกว่าบางวันอ่ะเราทิ้งไว้ที่บ้านนะครับ แล้วเรามาเป็นใช้ ตอนเย็นซะเยอะกว่า ก็อาจจะมีเรื่องของการใช้งาน ตรงนี้ที่อาจจะไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่โดยรวมนะครับที่ได้ใช้งานของเครื่องนี้มาเนี่ย ก็บอกเลยว่าแบตเตอรี่มันอึดจริงๆนะครับ แล้วก็ถามว่าอยู่ตลอดวันไหม 100-15% ยืนยันนะครับว่าเกิน 24 ชั่วโมงชัวร์ๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องที่มองข้ามไปได้เลยว่าเฮ้ยต้องพก power bank ระหว่างวัน อันนี้ไม่ต้อง แต่ปลอนิดนึง ใครเป็นสายแชท ที่แชททุกชั่วโมง ที่ปิดจอมือถือแทบไม่ได้ เดี๋ยวปิดจอ เดี๋ยวเปิดจอ เดี๋ยวปิด เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวปิด เดี๋ยวเปิด วางมือถือไม่ได้นะครับ เป็นโรคที่ติดมือถือนะ ก็บอกเลยว่ามันไม่มีทางที่มันจะอยู่ทั้งวันได้นะ เพราะว่าถ้าคุณเปิดจอเยอะ มันก็ ทำงานบ่อย มันก็กินพลังงานเยอะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ถ้า screen on อยู่ 5 ชั่วโมงเนี่ย รักษาสมดุลตรงนี้ได้เนี่ย ยังก็อยู่ได้ทั้งวัน ต่อมาเรื่องของภาพนะครับ ขออนุญาตเปิดภาพนิดนึง ภาพแรกนะครับ ผมให้ดูก่อนนะ อันนี้อาจจะเปิดมาในภาพที่เป็นโทนลายเดียวกับโต๊ะเลยนะครับ ก็คือ ภาพวัตถุที่เป็นกล่องไม้ กล่องทิชชู่ไม้นะครับ โดยด้านหลังเนี่ยจะสังเกตว่าลายอ่ะมันหายไปหมดแล้วนะครับ ลายมันหายไปหมดแล้ว คือ ด้วยความที่เป็นมือถือระดับกลางนะครับ แล้วกล้องในรอบนี้ ผมว่าพัฒนามามากขึ้นจากรุ่นก่อนนะ คือได้ขนาดนี้ก็โอแล้วแหละนะครับ detail ทิชชู่หายไปไหม ตอบว่าหาย คือมันไป auto focus ที่ตัว กล่องทิชชู่ ซึ่งอันนี้เราไม่ทำอะไรกับมัน คือเปิดกล้องปุ๊บแชทถ่ายเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ต่อมาคือ สักครู่นะครับ เดี๋ยว ใบไม้นะครับ อันนี้ใบไม้เป็นพื้นคอนกรีตนะครับ อันนี้มีรอยต่อตั้งใจเลยว่าภาพนี้อยากให้มีหลายๆอย่างในภาพนะครับ โอเคไหมกับรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ในภาพของกล้องเดิมๆนะไม่ผ่านอะไรนะ อันนี้จะเป็นโหมดที่เป็น 2x นะครับ 2x ก็ขอโทษที อันนี้น่าจะ 0.5 นะครับ แล้วก็ 1x 2x นะครับ คือ 2x อ่ะมันเป็นเลนส์ที่ชื่อว่าเลนส์ depth ไม่ใช่เลนส์ซูมเหมือนใน S24 S23 เพราะฉะนั้นรายละเอียดถามว่ามันจะซูมไหวไหมก็คือมันได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณถ่างนิ้วซูมมากกว่านี้รายละเอียดก็จะหายไปหมดละนะครับ ก็คร่าวๆผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคนะในการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ต่อมา เป็นใบไม้นะครับ ใบไม้ อันนี้ท้องฟ้าของวันที่ถ่ายอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นแบบ ออกฟ้าเกือบจะขาวหน่อยนะ อันนี้คือเลนส์ depth นะครับ 1x 0.5 นะครับ โอเค คร่าวๆ ต่อมาเป็น เอาเป็นมือถือแล้วกันนะครับ สองเครื่องนี้นะครับ อันนี้คือถ่ายที่ช็อปนะ ข้างซ้ายเป็น A35 ข้างขวาเป็น A55 นะครับ ดูจากตรงนี้ก็ได้ A356 นะครับก็คือ A35 นะ ก็จะเห็นว่าเมื่อมันสะท้อนอ่ะ มันก็ยังไม่ถึงกับ flare นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมทำมาโอเค อันนี้คือถ่ายจาก A55 ผมเอง นะครับ แต่จุดต่าง A35 A55 เนี่ย ถ้าเกิดเรามองดีไซน์ภายนอกก็จะเห็นว่าในภาพนี้นะ ก็คือเจ้า ขอบกล้องนะครับ A35 จะมีขอบสีของตัวเครื่องมากกว่าของ A55 นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นใบไม้นะครับ โดยใบไม้ในภาพนี้เนี่ยคือ ใบไม้ที่ด้านบนเป็นสปอตไลท์ เพราะฉะนั้นแสงมันจะฟุ้งหน่อยไหม ผมว่ามันก็นิดนึง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะถ่ายได้ดีขนาดนี้นะ คืออาการแบบกินสีเขียวที่ซัมซุงเคยเป็นอ่ะ มันไม่ได้มากแบบที่รุ่นก่อนเป็นแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโดยรวมผมพอใจกับกล้องของ Galaxy A55 ณ ปีนี้นะครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับวิดีโอ อ่ะ นี่คือวิดีโอนะครับ ที่ถ่ายตรงผ้าม่านนะ ซูมเข้าไป รายละเอียดเป็นไงบ้างวิดีโอ ยังพอไหวนะ คือมันถามว่าชัดเป๊ะไหมอ่ะ ก็ตอบไม่เป๊ะ เพราะว่าวิดีโอนี้เราถ่ายที่ Full HD ทำไมเราถ่าย Full HD ทำไมไม่ถ่าย 4K เปลืองเมมพูดกันตรงๆ เปลืองเมม เพราะเมมผม 256 ในเครื่องนี้ผมไม่ได้ใส่ SD card นะครับ แล้วก็ถ้าปกติเนี่ย ถ้าเราใช้งาน 2 ซิมอ่ะ เราใส่ SD card ไม่ได้อยู่แล้วถูกปะการที่เราจะถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงอ่ะ มันเปลืองเมมมากๆเลย นะ เนี่ยประมาณนี้ ปกติผมใช้ Full HD อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปแบบขึ้นจอเป็น100นิ้วจอ 80 นิ้วเราไม่ได้ขึ้นนะครับ เต็มที่ก็คือเราดูในจอคอม แล้วก็เอาไปใช้อย่างอื่น เช่น crop อะไรพวกนี้ Full HD เพียงพอแล้วนะ อันนี้คือวิดีโอของ Galaxy A55 นะครับ ให้ดูอีกรอบนึง อันนี้ Full HD นะ ถามว่าเพียงพอไหมนะครับ ก็ บอกเลยนะว่าเหลือๆในปีนี้นะครับ ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ในเรื่องของกล้องที่พัฒนาขึ้นมาพอสมควรนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่ได้ตลอดวันนะครับ แล้วก็เรื่องของความร้อน ความร้อนของรุ่นนี้เนี่ยไม่มีความร้อนให้สะท้านผิวหนัง แบบ ลวกเลย ถามว่าอุ่นๆมีไหมผมว่าอุ่นน้อยมากอะอารมณ์ประมาณสัก38 39นะครับ38 39ในจอนะ แต่ของจริงอะมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น เพราะว่าไอ้เจ้าหลอดระบายความร้อนอะของปีก่อนมันจะอยู่ประมาณ ตรงกลางแค่นี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ ที่เขาแชร์ข้อมูลมาจากเว็บ Samsung หรือว่าตามสื่อต่างๆนะเขาจะบอกว่า แถบระบายความร้อนเขาจะใหญ่ขึ้นประมาณนี้ นะครับ ซึ่งมันใหญ่ขนาดนี้มันก็ความร้อนมันก็ดาวลงเร็ว อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ ที่ทำให้ทุกๆอย่างของ Galaxy A55 มาได้ดีขนาดนี้ แบตเตอรี่อยู่ได้เกิน 24 ชั่วโมง กรณีที่ on time screen 5 ชั่วโมง อัดเกมไปเหอะ 2 ชั่วโมงยังไงก็รอดนะครับ เรื่องของ ความร้อนแทบไม่มีสะท้านผิวหนังเลยนะแบบอุ่นน้อยมากจริงๆนะ แล้วก็เรื่องของกล้องที่เรียกว่ามาดีเกินคาดดีไซน์ที่มันดูแพงกว่ารุ่นก่อนแบบ ข้าม step ไปเลย ถามว่ามันหนีจากรุ่นก่อนไหมก็ไม่หนีขนาดนั้น แต่ว่าโดยรวมอะผมว่าก็โอเคมากๆแล้วนะครับ แล้วจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเป็นจุดติข้อดีเราชมมาขนาดนี้ละ อย่างแรกนะครับ คือ ผมไม่ชอบดีไซน์โลหะอย่างหนึ่งไอ้ตรงดีไซน์โลหะขัดเงาตรงเนี้ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือบางทีอ่ะผมชอบใส่เคสที่มันเป็นเคสแบบออกแนว hard case นะครับ ก็มันจะเป็นรอยง่ายมากๆนะ คือ hard case มันดียังไงหรอ ดีตรงที่ว่า hard case เวลาเราใส่ปุ๊บอะมันจะรู้สึกว่ามันเครื่องมันบาง น้ำหนักมันจะเบานะครับ ก็ทำให้ อาจจะเป็นรอยง่ายทำให้จำใจที่จะต้องใช้เคสที่เป็นเคสนิ่มเคสแข็งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่กล้าลอกพลาสติกที่กันตัวเครื่องออกเลยว่ากลัวจะเป็นรอย อันนี้คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยชอบมือถือที่มันน้ำหนักนะครับ น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดสเปคให้ดูดีกว่าจะได้เห็นน้ำหนักด้วย อันนี้ผม compare ไว้นะทั้ง 2 รุ่นนะครับ คือ A55 A54 ของ GSM Arena นะครับ ให้เครดิตด้วยเพราะว่าเราใช้เขาอ้างอิงตลอดเวลาเลย ก็ A55 เนี่ย น้ำหนักในรอบนี้นะครับ เขาจะอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย 7.51 ออนอยู่ที่ 213 กรัมนะครับ ก็หนักกว่า A54 เนี่ยถึง 10 กรัม ส่วนตัวผมอ่ะ ผมจะ common sense ของผมนะ จะรู้สึกหนักที่ประมาณ 200 กรัม เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่มันโดดขึ้นมา 10 กรัมเนี่ย อันนี้คือรู้สึกจริงๆ อันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกเลยนะ แล้วก็เมื่อเราติดฟิล์มกระจกนะครับ ติด กันรอยกล้องถ้าบางคนติดนะ หรือว่าจะใส่เคสเพิ่มเข้าไปเนี่ย น้ำหนักรวมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 220 230 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันหนักไปนิดนึง แล้วก็ขนาดหน้าจอที่ผมชอบ 6.4 มากกว่า 6.6 ชอบไซส์ของ A54 มากกว่า A55 ก็เลยรู้สึกเหมือนกันว่าเอ้ยมันจอใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนะทำให้เวลาใส่กระเป๋ากางเกงอ่ะ ผู้ชายใส่กระเป๋ากางเกงเนาะนึกถึงเวลาใส่แล้วขับรถอ่ะ จะรู้สึกว่ามันยันหน้าขานะครับ กรณีเป็น 6.6 กันน้ำกันฝุ่นยังเหมือนเดิมนะครับ หน้าจอก็ตามสเปคของ GSM Arena ก็ลงมาประมาณนี้นะ เนี่ย 6.4 6.6 นะครับ อ่ะ อันนี้สเปคเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้วิดีโอนะครับ สามารถไปแคะดูกันได้ว่ารายละเอียดเป็นยังไง เพราะว่าผมก็จะไม่เจาะลึกให้อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของกล้องที่มันอัปเดตมาเนี่ย ด้วยสเปคโดยรวมเนี่ย มันดูใกล้เคียงของเก่า แต่ว่ามันจะอัปเกรดในเรื่องของซอฟต์แวร์ซะมากกว่า ที่จะเป็นโทนเดียวกับ Galaxy S24 Series นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ Post Review Galaxy A55 5G โดยรวมแล้วให้คะแนนเท่าไหร่สำหรับมือถือรุ่นนี้นะ ต้องเรียกว่าปรบมือให้เลยอะผม จะหักอยู่แค่ดีไซน์ในเรื่องของขอบ body ที่มันเป็นโลหะ แล้วก็เรื่องน้ำหนัก นะครับ โลหะปัดทางแบบเหมือนอลูมิเนียมปัดเงา เอ้ยเหมือนอลูมิเนียมปัดเป็นลายทาง แล้วก็เรื่องของน้ำหนักที่มันเพิ่มมากขึ้นตามไซส์จอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ แค่นี้ ให้ 9.5 เต็ม 10 นะครับ ก็คือหักน้ำหนักที่มัน 213 กรัม แล้วก็เรื่องของลายด้านข้างนะ ส่วนที่เหลือผมรู้สึกว่ามันมาดีมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ณวันนี้ถ้าจะถือเครื่องนี้เป็นเครื่องหลัก ผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่า รู้สึกว่ามันราคาถูกเหมือนที่ A54 มันดูว่าเป็นพลาสติกอะแต่ว่าอันเนี้ยคือมันดูแพงกว่ารุ่นก่อนมากๆจริงๆ รวมถึง A35 ด้วยนะ คือไม่รู้สึกเคอะเขินอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นคำตอบสำหรับใครที่ต้องการซื้อ A55 ในปีนี้นะ ลองไปจับหน้าช็อปแล้วก็อัพเมมเนี่ยจะถึงวันที่ 31 มีนาคมถ้าผมได้ดูข้อมูลเว็บ Samsung นะ ก็ไปหาโปรโมชั่นที่ถูกคุณถูกใจกันละกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย ใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้เลย เพราะเดี๋ยวอาจจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปในเรื่องของสรุปข้อดีข้อเสียของ A55 ให้อีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ดูคลิป Post Review คลิปนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ แถมให้นี้นะครับสำหรับใครที่ซื้อ A55 หรือ A35 มาแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่ามือถือเครื่องนี้มันโอเคนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าคอมนะ <laughs> เราไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าเราแนะนำให้ซื้อนะครับ ถ้าใครที่จะใช้มือถือแบบยาวๆนะครับ คือไอ้เจ้าแอปที่ชื่อว่า Samsung Member สามารถจะซื้อประกันอุบัติเหตุได้ <coughs> ซึ่งประกันมันดีไหมอ่ะ แนะนำนะว่าซื้อเถอะ เพราะว่าเราแกะกล่องครั้งแรกเนี่ย ไอ้เจ้า Samsung Care Plus ตรงนี้มันจะขึ้นว่าเหลือเวลากี่วัน ซึ่งถ้าวันแกะกล่องวันแรกอ่ะมันจะโชว์ว่าเหลือ 30 นะครับ แต่ถ้าเกิดแกะกล่องมาแล้วตรงนี้หายไป เหลือระยะเวลาไม่ครบ 30 วัน นับจากวันที่เราซื้อตามใบเสร็จนะ แนะนำให้ทวงกับร้านนะครับ มันอาจจะมีปัญหาอาจจะโดน activate อาจจะโดนแกะมาแล้วอาจจะโดน reseal นะครับ เมื่อกดเข้าไปเนี่ยมันจะลิงก์ไปที่หน้าเว็บ Samsung นะครับ กดตรงนี้เข้าไปนะ ซึ่งผมกดเข้าไปแล้วนะครับ ขออนุญาตข้ามขั้นตอนนิดนึงนะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยเราใส่ IMEI นะครับเขาใส่ IMEI มันจะเป็นลิงก์ประมาณนี้นะครับ samsung.com นะครับ แล้วก็สามารถจะซื้อตัว Care Plus ซึ่งถ้าผมแนะนำก็คือซื้อ 2 ปีไปเลย 2 ปีเนี่ยมันจะคุ้มครองทั้งตัวเครื่องตามวงเงินอย่างเครื่องของ A55 ของผมเนี่ยเป็น 256 GB 256 GB นะครับ ราคาอยู่ที่ 1599 ก็ตีสัก 16,000 นะครับ ต่อปีอะวงเงินการซ่อมอยู่ที่ 16,000 ถ้ามันใกล้เคียง 16,000 มากๆ ตีซะว่า 80% 80% หรือ 70% เนี่ยประมาณนี้นะครับ สมมุตินะ 12,000 มาขอกดตัวเลขแล้วกันนะครับ 15999 คูณด้วย 0.7 ถ้า 70% นะ ก็คือประมาณหมื่น ประมาณ 12,000อ่ะ ประมาณ 11,200 นะครับ ถ้ามันเสียหายมากขนาดนั้นอ่ะ แล้วจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ต้องจ่ายตังค์ แต่ว่าโอกาสที่มันจะซ่อมแล้ววงเงินมันจะมากขนาดนั้นนะครับ มันน้อยนะ สมมุติคุณจอแตกนะครับ แล้วคุณ body พลาสติก หรือว่า body โลหะตามรุ่นนะ ร้าวนะครับ แล้วก็ฝาหลังต้องเปลี่ยนซ่อมนะ จริงๆนะ มันไม่ถึงหมื่นนะครับ เพราะไม่ถึงหมื่นเนี่ย ไอ้ Care Plus ก็ต่อปีเนี่ย ก็อยู่ที่ราคาปีละ 16,000 ใช่ปะคุณจ่ายเงินแค่ 2,000 ในรอบนี้ แล้วคุณก็เคลมฟรีไปเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อ Care Plus ไปด้วย เพราะว่าเวลาจอแตกขึ้นมาก็ไม่ต้องร้องนะครับ เพราะไอ้เจ้า Care Plus ตัวนี้มันจะคุ้มครองกับมือถือของคุณแบบติดไปจนกระทั่งคุณขายต่อ คือประกันตัวนี้ก็จะติดกับมือถือไปด้วยนะครับ แล้วก็เวลาการเคลมค่อนข้างจะง่ายด้วยสำหรับ Samsung Care Plus นะ ณ วันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ ใครที่ต้องการจะใช้ยาวๆเนี่ย ซื้อเหอะมันคุ้มค่าแน่นอน แค่หล่นจอแตกรอบเดียวก็คุ้มแล้วอะเพราะว่าค่าไอตัวประกันตัวนี้แค่ 2,000 แต่ว่าค่าจอคุณอะรอบนึงก็เท่าไหร่แล้วนะครับ รวมค่าแรงค่าช่างด้วย ยังไงก็ฝากเป็นทริคนิดนึงสำหรับใครที่ต้องการใช้ยาวๆครับ